ตอนนี้โหมหนักแล้วว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งที่กำลังจะได้ตัวแม็คอัลลิสเตอร์มาเติมกลางในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Mail ครับ รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์แถมเพื่อนๆร่วมทีมไบรตันของแม็คอัลลิสเตอร์ก็เชื่อว่าแม็คอัลลิสเตอร์คนนี้จะลงเอยด้วยการย้ายเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ต้องบอกว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างแม็คอัลลิสเตอร์เป็นส่วนสำคัญของทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์โลกแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปนะครับหลังมี สอง ปีที่ยอดเยี่ยมกับไบรตันในช่วงที่ผ่านมา คาดว่าแม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยจะลงเอยด้วยการย้ายออกจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้ และคาร์ลอสพ่อของเขาก็ทำหน้าที่เป็นเอเย่นที่กำลังเจรจาเรื่องการย้ายทีมอยู่เหมือนกันแม็คอัลลิสเตอร์คนนี้ครับมีสัญญากับไบรตันจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และไบรตันมีออปชั่นที่จะขยายเพิ่มได้อีกปีหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องควักเงินก้อนโตสักหน่อยครับเพื่อทำการเซ็นสัญญากับแม็คอัลลิสเตอร์จริงๆสองสโมสรอย่างแมนซิตี้แล้วก็แมนยูจับตาดูเขาอยู่เหมือนกันนะและเชื่อว่าแม็คอัลลิสเตอร์อาจจะมีค่าตัวแตะหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ก็เป็นได้นะครับแถมเหมือนแหล่งข่าวในรั้ว เอเม็กซ์ สเตเดียมครับอ้างว่าคนในทีมเนี่ยคุยกันอย่างเปิดเผยเลยถึงเรื่องที่แม็คอัลลิสเตอร์อาจจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลอีกหลายเดือนข้างหน้านะครับส่วนทางด้านของลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็รายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เสนอโปรเจกต์แล้วก็ข้อเสนอด้านเงินเงินทองทองให้แม็คอัลลิสเตอร์แล้วและการเจรจามีความคืบหน้าแต่ยังไม่มีอะไรเสร็จสรรพนะครับ ไบรตันที่ใกล้จะเซ็นสัญญาเจมส์มิลเนอร์มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวนั้นเป็นสโมสรที่เจรจาด้วยยากแถมยังมีทีมอื่นรวมถึงเชลซีที่กำลังให้ความสนใจโมเสส กาเซโดกองกลางอีกคนหนึ่ง หากว่าลิเวอร์พูลได้ตัวแม็คอัลลิสเตอร์มาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นการเสริมทัพที่สำคัญเลยให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ต้องยกเครื่องแดนกลางใหม่นะครับหลังจากนี้ไปก็ต้องมาตามว่าอนาคตของอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงต่อไปครับแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งที่กำลังจะได้ตัวเขามาครอบครองนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเจรจาใกล้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับจัดไปยาวๆครับผม